วันนี้บัตรเครดิตกรุงศรีจะพาไปทำความรู้จักกับศิลปินไทยที่ดังระดับโลกอย่าง Benzilla กันค่ะ
Benzilla หรือคุณปริญญาสิริสินสุข สร้าง character look มนุษย์ต่างดาวสามตาที่ดังไปทั่วโลก แถมเคย collab กับแบรนด์ดังต่างๆ มากมาย เป็นศิลปินที่ใช้หัวใจนำทางในการสร้างสรรค์ผลงานทำให้เกิดงานที่มีเอกลักษณ์ และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง
ล่าสุดเขาก็ได้นำ signature นี้มาออกแบบอยู่ในหน้าบัตรใหม่ของบัตรเครดิตกรุงศรีด้วยนะ ผสานกับคอนเซปต์ Life Worth Living สะท้อนคุณค่าของแต่ละคนออกมาเป็นสัญลักษณ์หัวใจ ในมุมมองศิลปินแบบ Benzilla เก๋สุดๆ มีทั้งบนบัตรเครดิตกรุงศรีซิกเนเจอร์และบัตรเครดิตกรุงศรีแพลตินัม ผลงานของ Benzilla ถูกจัดแสดงไว้หลายจุดทั่วกรุงเทพ ทุกชิ้นล้วนสะท้อนเอกลักษณ์ในแบบของเขา ที่ใครเห็นก็ต้องหลงรัก พิเศษสำหรับสมาชิกสมัครบัตรใหม่ใบแรก รับกระเป๋า 24 นิ้วหรือ 20 นิ้ว Caggioni luggage และ tag Exclusive Design by Benzilla เมื่อมียอดใช้จ่ายสะสมผ่านบัตรหลักครบตามกำหนดภายใน 30 วัน หลังจากบัตรได้รับการอนุมัติมาสมัครบัตรเครดิตกรุงศรีดีไซน์ใหม่จาก Benzilla กันนะคะ